สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นตอนการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนที่ 12 ของปีนะครับเป็นการพยากรณ์ EP ที่ 2 ด้านของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับ 5 เรื่องสำคัญที่ครอบคลุมในชีวิตของคนเรานะครับ และเป็นคำถามยอดฮิต 5 เรื่องที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดนะครับ ก็รวบรวมคำถามมาตอบในคลิปนี้มาพยากรณ์ให้ฟังนะครับ อย่าลืมติดตาม EP แรกไปด้วยนะครับ ซึ่งเราเพิ่งลงไปไม่นานนี้นะครับ ก็กลับไปดูได้ย้อนไปดูได้ เพราะว่าเราจำเป็นต้องดูดาวย้าย เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นการกระทบ ดวงชะตาของเราในเรื่องราวใหม่ๆ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างในแต่ละเดือนเป็นเรื่องราวใหม่ๆนะครับ ก็ติดตามได้ใน EP แรกด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยเนาะแล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกันเยอะๆด้วยนะครับ เดือนนี้แย่มากๆเลย มันครบรอบ6ปีเดือนนี้ แต่ก็ตกแบบฟ้ากับเหวอะไม่ใช่ฟ้ากับดินนะครับ ฟ้ากับเหว ก็เลยแบบ ก็จะได้อยู่ด้วยกันต่อไปอีกนานๆนะครับ ช่วยกันมาดูด้วยเนาะเรามาดูกันนะครับ คลิปนี้เป็นการ พยากรณ์เดือนธันวาคมอย่างที่บอกไป ผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ลัคนามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธไม่ได้ย้ายในเดือนนี้เนาะแต่ว่าโคจรอยู่ในเรือนอริ1เดือนเต็มนะครับ1ถึง31ธันวาคมเลยนะครับ ถึงสิ้นปีหมายถึงสิ้นเดือนสิ้นปีในเดือนนี้เราไม่รู้ว่าจะย้ายเมื่อไหร่ในเดือนหน้า แต่ว่าเราเอาถึงแค่สิ้นสุดคือ31ธันวานะครับคือหมายถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น พุธตกเรือนอริ ก็ระมัดระวังเรื่องของ คำพูดนะครับดาวพุธคือปากดังนั้นจึงระวังคำพูดระวังการสื่อสารระวังการเข้าสังคมจะมีปัญหานะครับจะมีการสื่อสารแล้วเกิดปัญหา แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการกินนะครับพุธเนี่ยมันแปลว่าปากอย่างที่บอกไปนอกจากคำพูดแล้วยังหมายถึงการกินด้วยกินอะไรระวังแสลงท้องระวังท้องเสียนะครับก็อริเนาะมันก็คืออุปสรรคปัญหาหรือเรียกว่า ความยุ่งยากกินแล้วเกิดความยุ่งยากเกิดขึ้นก็คือแพ้นะครับระมัดระวังพวกนี้ เรารู้ว่าเราแพ้อะไรอย่าไปกินสิ่งนั้นนะครับระมัดระวัง แล้วก็ยังอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังอีกก็คือ การเซ็นสัญญา เดือนนี้แนะนำไม่ให้เซ็นสัญญาแต่ถ้าเซ็นทางราชการไม่เป็นไรแต่ถ้าเซ็นปกติไม่ควรเพราะว่าคือหมายถึงว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้ใช้สติในการ วางแผนล่วงหน้าดีๆเตรียมรับเตรียมพร้อมกับการเซ็นและอ่านดีๆเพราะไม่งั้นจะเกิดเรื่องเกิดปัญหาเพราะจะนำการไปสู่การเป็นคดีความได้นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าไม่ได้หมายถึงจะเกิดง่ายนะคดีความแต่หมายถึงว่าอาจเกิดคดีความได้เพราะว่ามันผิดพลาดด้านเอกสารแล้วก็พุธในเรือนอังคารก็คือระวังเรื่องของคดีความ อาจจะเริ่มต้นที่ถ้อยคดีความก่อนแล้วอาจจะนำไปการไปสู่การเป็นคดีความตามมา เรามาระวังครับทีนี้ คือระวังไว้ก่อนนะ การงานในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างการงานเรามาเริ่มต้นกันที่คำถามแรกในเดือนธันวาคมการงานเนาะการงานเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนวินาศยังโคจรอยู่ในเรือนวินาศราศีพฤษภเหมือนเดิม ต้องเข้าใจว่า ปกติคนมิถุนจะเปลี่ยนแปลงยากเพราะว่าวินาศมันเป็นธาตุดินเนาะแต่ว่าพอดาวมฤตยูเข้ามาเริ่มผันผวนละ ไม่แน่นอนเลย เปลี่ยนแปลงในชีวิตบ่อยมาก ขนาดแม่ผมเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นมิถุนเพราะว่าคือไม่รู้เวลาเกิดที่แท้จริงหรอกครับเพราะว่าแกเป็นคน เขาเรียกว่า คนรุ่นหลังๆอ่ะนั่นแหละรุ่นก่อนๆก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยรู้เวลาเกิดที่แน่ชัดนะครับแต่เท่าที่ดูจับดูเนี่ยแกน่าจะลัคนามิถุนนะครับทีนี้ ก็จะมีการ เปลี่ยนงานจริงๆคือแม่ก็จะเลิกงานที่ทำมา30ปีนะครับ โหอายุเท่ากับบางคนเลยเนาะอายุ30ปีคือทำการค้ามาเนี่ย30ปี ก็กำลังจะหยุดในปีนี้ปลายปีนี้แหละคือหมายถึงว่าสิ้นปีนี้ก็เริ่ม จะปิดละนะครับก็จะจบแล้วก็จะกรรมวินาศเป๊ะเลยครับ เนี่ยไม่รู้นะใครเป๊ะไม่เป๊ะแต่ว่าแม่ผมเนี่ยน่าจะเป๊ะ ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าพ่อบอกว่าจะอยู่ถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับก็จะเก็บของย้ายออกมาเต็มขายที่ตรงนั้นนะครับ ก็ดีตรงที่ว่า มิถุนเนี่ยมีมรดกนะครับข้อดีคือมีมรดกแต่ไม่ได้แปลว่าจะมีทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่มีมรดกมันเป็นพื้นชะตาครับที่ทุกคนจะมีก็คือโชคดีไป เพราะเสาเป็นมรณะไง ก็คือมันเสามันคือยาวนานเนาะมันก็คือได้ช้าแต่มันก็คือมั่นคงเพราะมันได้ง่ายไงคือเราจะรวยได้จะเอาคือสิ่งที่เราจะรวยลัดมีอย่างหนึ่งก็คือมรดกนะครับรวยชั่วข้ามคืนได้เลยนะครับแต่มันก็อาจจะต้องเกิดการสูญเสียด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นดาบสังคมหรือเป็นทุกขลาภนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่เอาเป็นว่ามันก็มีเกณฑ์ตรงนี้อยู่นี่ไงมรณะสุภะ มีเกณฑ์สูญเสียผู้ใหญ่แต่พอดีว่าแม่ผมเนี่ยสูญเสียคุณยายไปเมื่อก่อนที่ผมจะทำโหราศาสตร์พอดีเพราะยายนี่แหละทำให้ผมต้องมาอยู่ในจุดนี้นะครับ สูญเสียยายตอนนั้นนะไม่ใช่ตอนนั้นยังไม่สูญเสียด้วยซ้ำแล้วก็เสียพอดีด้วยตอนนั้นพอดี ก็เลยเข้ามาอยู่ศาสตร์เนี่ยพอดีนะครับทีนี้ ก็ได้มรดกตามจริงเขาได้ก่อนแล้วแหละแต่ว่าหมายถึงว่าสูญเสียยายก็เลยมาอยู่จุดนี้เท่านั้นเองทีนี้ การงานมีการเกณฑ์ตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานอย่างใดอย่างหนึ่งครับ แต่เราต้องเข้าใจทำใจนะคนมิถุนอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบ คนมิถุนอย่ามีอคติมากคือเท่าที่ผมสังเกตนะเพื่อนผมก็คนหนึ่งคือเพื่อนสนิทเลยนะ มีอยู่คนเดียวอะที่สนิทอยู่ตอนนี้คือหมายความว่าผมมักจะได้เพื่อนที่อยู่ไกลตัว อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ ก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อน ก็เลยแต่เพื่อนคนนี้ก็อยู่ไกลอยู่บ้างคือแบบ เขาทำงานอยู่ รัฐบาลแห่งหนึ่งแต่ว่าบ้านก็อยู่ออกไปหลายกิโลเหมือนกันครับคือไม่ค่อยได้เจอกันช่วงนี้แต่ว่าแต่ก่อนเจอกันบ่อย ก็เลยเดี๋ยวจะนัดเจอกันอีกเนี่ยนะครับก็เอาเป็นว่าก็น่าจะมิถุนเหมือนกัน คิดดูเพราะว่าตั้งดวงแล้วก็มิถุนนะ เขาก็ เนี่ยก็จะมีเกณฑ์การที่งาน แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับก็เอาเป็นว่าทำใจยอมรับเพราะว่า มันคือคุณเสถียรมานานแล้วอะเข้าใจปะ คนมิถุนเนี่ยเสถียรมานานแล้วมันถึงจุดเวลาไม่มีสิ่งใดบนโลกใบนี้ทางพุทธศาสนาสอนเลยว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป น้อมนำมาใส่ใจด้วยนะครับอย่ามัวแต่ไปทางโลกจนเกินไปเพราะนี่คือกฎเหล็กที่ทุกคนต้องเจอมนุษย์ทุกคนต้องเจอคุณจะทำเป็นไม่สนใจไม่ได้ คือถ้าคุณทำไม่สนใจได้แต่เมื่อถึงเวลาคุณอาจจะลองโอยก็ได้เพราะคุณละเลยมันไปดังนั้นคุณต้องใส่ใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้ไม่นานมันก็ต้องดับไปทุกอย่างก็ต้องมีภพวินาศในดวงชะตาของเรา ไม่รู้แหละชีวิตคุณจะจบไม่จบอะไรสักอย่างแต่ในดวงของคุณยังไงก็มีภพวินาศเข้าใจไหมครับทุกคนเกิดเป็นมนุษย์ต้องมีภพวินาศถ้าใครไม่อยากมีภพวินาศ รีบบรรลุธรรม ไปนิพพานนะครับแต่หลายคนก็ไม่ชอบคือไม่ชอบมีทุกข์แต่ก็ยังไม่อยากนิพพาน มันเป็นเรื่องย้อนแย้งมากเลยคุณกำลังย้อนแย้งกับความคิดของตัวเองเพราะคุณเกิดมาอยู่ในความ เป็นจริงว่ามันจะต้องนิพพานหมายว่ามันจะต้องอยู่ทางโลกแล้วมันจะต้องมีความวินาศจะต้องมีจุดสิ้นสุด ในชีวิตของเราคุณหนีไม่พ้นต่อให้คุณจะเกิดชาติหน้าชาติไหนๆถ้ายังไม่นิพพานคุณก็ต้องเกิดเป็นมีภพวินาศอยู่ดีนะครับอันนี้ต้องเข้าใจแม้กระทั่งเป็นเทวดาก็ยังต้องมีภพวินาศนะครับ ขาดเกจิอาจารย์ที่เข้าฌานแล้วดับ ไปเลย ก็ไปเกิดในชั้นพรหมก็ยังไม่นิพพานครับ ทีนี้ ก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ดีถ้าหมดบุญ ที่สะสมมานะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจเทวดาก็ต้องหมดบุญก็ยังมีภพวินาศ มีสิ่งเดียวคือพระพุทธองค์ที่หลุดพ้น วินาศไปแล้วเท่านั้นมีผู้เดียวนะครับที่ทำได้นอกนั้นคือยังโอเค ขนาดเทวดาชั้นพรหมทั้งหลายก็ยังนะครับการงานการเงินการเงินเป็นดาวจันทร์เป็น ขุมทรัพย์ไม่ได้แปลว่าคุณจะรวยแต่หมายถึงมีคนที่จะรวยขึ้นง่าย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะรวยทุกคนเพราะอะไรครับ ดาวจันทร์โคจรไวมากมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงทุกๆ2วันครึ่งพอย้ายเข้าราศีนี้ก็ดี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 แล้วก็มาเสียแล้วก็มาดีแล้วก็มาเสียแล้วก็ดีดีดีแล้วก็เสียนี่มันหนีตลอดทั้งเดือนนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวเสียดังนั้นเนี่ยก็ราศีมิถุนเป็นราศีพ่อค้าแม่ขายหมายความว่ามีการขึ้นขึ้นลงลงของการเงินดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจและเป็นดาวจันทร์เนี่ยได้น้อยได้ทีละเล็กทีละน้อยได้ไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าได้มาบ่อยได้มาเรื่อยๆแต่ไม่ได้เยอะนะครับต้องเข้าใจการเงินเข้าใจ พื้นวาสนาของเราก่อนว่ามันเป็นแบบนี้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคือบางคนได้เยอะก็มีแต่หมายถึงพื้นดวงส่วนใหญ่ส่วนรวมเพราะว่าคนเกิดมิถุนอาชีพหลากร้อยอาชีพถูกไหมครับอาชีพบางอาชีพได้เงินเยอะบางอาชีพได้เงินน้อยแล้วแต่ดังนั้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าจะกำหนดว่าคนทุกคนมิถุนจะต้องได้เงินน้อยทุกคนมันไม่ใช่ครับแต่หมายความว่า มันได้มาทีละเล็กทีละน้อยแต่เก็บสะสมอย่างแม่ผมก็เป็นแม่ค้าครับ ก็เนี่ยไงก็เก็บสะสมเป็นเงินไปเรื่อยๆจนมั่งมีเนี่ยเสามันได้ยาก แล้วก็สุภาพเป็นราหูจะเดินช้าเห็นไหมครับกว่าจะสำเร็จมันก็ใช้เวลานาน กรรมะการงานเนี่ยก็เป็นดาวรายปีเห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ยเป็นดาวรายปีทั้งนั้นเลยนะครับมันก็คือได้ยากไม่ได้แปลว่าได้ง่ายแต่ง่ายหน่อยก็คือโชคลาภได้เร็วหน่อยนิดนึงเดือนครึ่งก็ได้ครั้งนึงเดือนครึ่งก็ได้ครั้งนึงก็หมายถึงคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนั่นแหละดังนั้นเนี่ยก็ยังดีตรงนี้แหละที่มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือและการเงินได้เรื่อยๆมันถือว่าได้เล็กๆน้อยๆแต่เรื่อยๆก็ทำให้ใจชื้นนะครับเป็นคนที่ทำอะไรมักจะได้เสถียรน่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับการเปลี่ยนแปลงยากช้ากว่าจะมาได้อะไรยาวนานเสียอะไรเสียนานครับได้อะไรก็ได้นานเสียอะไรก็เสียนานเพราะเสาเป็นมรณะหมายถึงย้ายก็ไป2ปีครึ่งดีไป2ปีครึ่งพอตกกรรมะเนี่ยเสียอีก2ปีครึ่งเข้าเรือนลาภะอดีอีกปีครึ่งอย่างเงี้ยวินาศเอาเสียปีครึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ขอโทษครับ2ปีครึ่งดังนั้นเนี่ย2ปีครึ่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยคนมิถุนจึงหมายถึงค่อนข้างเสถียรผมถึงบอกไงว่าพอมันถึงเวลาแล้วมันก็ต้องถึงเวลาคุณก็ต้องทำใจยอมรับว่ามันถึงรอบของมันแล้วเข้าใจหรือยัง ไม่มีใครเกิดแล้วไม่แก่ ตายเลยไม่มีครับคือมันก็มีคนอายุสั้นนะเข้าใจทำไมถึงคนส่วนใหญ่อะมันไม่ใช่มันเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมครับเกิดมันก็ต้องมีเจ็บ แล้วก็ต้องมี แก่แล้วมันถึงตายไม่มีวงจรไหนที่เกิดแล้วตายเลยไม่มีแก่ไม่มีครับถูกปะ หมายถึงภาพรวมนะ คนส่วนใหญ่นะ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นเราจะไปกระโดดข้ามขั้นไม่ได้เนาะนี่คือวัฏจักรของธรรมชาตินะครับ สัจจะความจริงมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับ ทีนี้การงานการเงินความรักเป็นยังไงพฤหัสตกวินาศเหมือนกันเห็นไหมครับทั้งงานทั้งความรักเนี่ยโอ้โหคนมิถุนเนี่ยไม่ lucky in game และไม่ lucky in love เลยในช่วงตอนนี้มันมีการไม่เสถียรอยู่ตลอดเวลาแต่บางคนก็ยังเกาะ ปกติได้เลยไม่มีปัญหาอะไรเลยก็มีนะครับแต่ส่วนน้อยส่วนใหญ่จะต้องมีการล่อแร่ล่อแร่ละ1ปีนี้เป็นปีที่สำคัญมากๆเพราะเหลือดาวดวงเดียวที่ยังไม่ผ่านภพวินาศคือดาวเสาร์หลังจากที่พฤหัสทับลัคแล้วจะปังที่สุดนะ ผมอวยไว้เลยนะ อันนี้ไม่ได้อวยนะหมายถึงว่าอวยความจริงว่าคนมิถุนกำลังจะได้ number one ในปีหน้า หลังจากพฤษภาคมดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าทับลัคเนี่ยคุณจะดี number one คุณนับ เขาดาวถอยหลังได้เลยครับคุณจะเฮละทีเนี้ยคุณจะเลิกป่วยจิตป่วยใจได้ละช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายจบอะไรก็จบไปเถอะแล้วเริ่มต้นใหม่ซะแล้วคุณจะไปได้ดีไปได้สวยมักจะได้ดีจากการเริ่มต้น ไม่ใช่ได้ดีจากสิ่งที่มีอยู่แล้วเพราะมันจะต้องเดินหาความเสื่อมอยู่แล้วมันก็ต้องเสื่อมลงอยู่ดีแล้วมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ถูกปะทุกอย่างมีเริ่มต้นมีจุดจบเมื่อถึงจุดจบก็ต้องเริ่มต้น ดังนั้นเนี่ยรีบจบแล้วเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่เราจบมันได้แล้วมันสวยดีกว่าต้องรอให้โชคชะตามาจบให้เราแล้วมันอาจจะพังพินาศก็ได้เข้าใจไหมครับจบเหมือนกันจะจบแบบปังปินาศไม่ใช่ปังปุริเย่ดังนั้นเราก็ต้องจบแบบปังปังปังแบบปังปุริเย่อ่ะเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยผมถึงอยากให้พวกคุณเนี่ยฟังความจริงว่ารีบจบจบดีๆจบสวยๆจบแบบสง่างามนะครับแล้ว มันจะได้ดีต่อไป ไปเริ่มต้นดีๆเลยดีกว่าจะต้องพังทลายลงมาแล้วมันก็เจ็บหนักเริ่มต้นก็ไปไม่ถูกไปไม่เป็นไปเลยกลางทางทีเนี้ยมันก็ยากนะชีวิตก็ยุ่งยากดังนั้นเนี่ย จบดีๆดีกว่าไหมเนาะ ดังนั้นเนี่ยรับฟังความจริงด้วยว่าในเมื่อมันจบก็จบดีกว่าจะได้จบแล้วเริ่มต้นใหม่ดีๆไปเลยเนาะ ต่อไปเรื่องของ คู่ครองก็เหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่าถ้ามันสุดจะยื้อแล้วก็จบเถอะไอ้ไม่ได้บอกให้ใครเลิกกันนะแต่หมายความว่าถ้าคุณไม่ไหวแล้วอ่ะก็อย่าฝืนจบดีกว่าแล้วเริ่มต้นใหม่จะดีกว่าสิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่เข้าใจไหมครับบางคนกลัวไงว่าถ้าจบไปแล้วเอ๊ะฉันต้องยึดคนนี้ไว้ดีกว่าต่อให้ทุกข์ฉันก็ต้องยึดไว้เพราะว่ากลัวหาใหม่ไม่ได้ไงหรือแบบอะไรเงี้ยคนมิถุนเป็นคนที่มีอะไรเผื่อเลือกผมรู้ เพราะอาจารย์ผมพูดเลยว่าคนมิถุนเนี่ยเผื่อแม้กระทั่งคู่ครองเผื่อไว้ทุกอย่างแม้กระทั่งคู่ครองก็ต้องเผื่อข้อดีมันก็มีข้อเสียก็มีข้อเสียก็คือจับปลาสองมือหรืออาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้ว่าคุณคบสองคนตามจริงไม่ใช่นะคุณแค่เผื่อไว้เฉยๆแต่ไม่ได้อะไรมากแต่ว่าก็อย่าไปเผลอใจแล้วกันเพราะไม่งั้นจะเกิดลักซ้อนอันนี้ก็จะมีปัญหาได้เพราะดาวคู่ไปตกเรือนวินาศก็คือมีความรักความสัมพันธ์ที่ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นอยู่ด้วยนะครับก็ระมัดระวังจะเกิดหายนะได้ถ้าเผื่อคุณ balance มันไม่ถูกนะครับเขาเรียกว่ารถไฟชนกันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ระวังครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าให้ความสำคัญกับคนที่เป็นรองแต่ให้ความสำคัญกับคนที่เป็นหลักมากกว่านะครับแต่ถ้าคุณไม่ไหวแล้วก็ไปสำคัญกับคนรองก็ได้คนหลักก็ต้องจบก่อนจะได้จบสวยๆจบโอเคเข้าใจไหมครับ อย่าทำอะไรครึ่งๆกลางๆมันไม่ดีเพราะว่ามันเป็นการให้ความหวังอีกคนนึงแต่เขายังรักเราอยู่แล้วเราไปทิ้งเขาอย่างนั้นนะมันก็ไม่ดีถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ชอบเขาไม่โอเคแล้วก็บอกเขาดีๆจบดีๆสวยๆก็จบนะครับการงานการเงินความรักสุขภาพเป็นยังไง โอเคแต่เดือนนี้ต้องระมัดระวังหลังจาก30ธันวาคมจนถึงส่วนมากจะไปปรากฏที่ปีหน้าหรือเดือนหน้าก็คือมกราคมเนาะ ดาวศุกร์เจอกับดาวเสาร์เนี่ย การป่วยมันจะป่วยโดยที่เราแบบโรคที่ไม่อยากเป็น แล้วมักจะเป็นเรื่องของความรักซะส่วนใหญ่ด้วยเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยมันหมายถึงความรักนะครับพอเจอดาวเสาร์คือความทุกข์และมาจากโรคสุขภาพก็หมายถึงสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับความรักและเจ็บป่วยก็หมายความว่าอาจจะเป็นโรคติดเชื้อต่างๆอันนี้ต้องระวังนะครับพยายามต้องระมัดระวังถ้าติดเชื้อในทางที่ดีหน่อยก็โควิดหรือไม่ก็เป็นหวัดอะไรเงี้ยก็ติดง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ แต่นอกนั้นคือ น่ากลัวนะระมัดระวังดีๆ ต่อไปเรื่องของ คือศุกร์กับเสาร์เนี่ยเขาบอกไว้เลยแต่ผมไม่อยากพูดมากเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะคิดมากกันเอาเป็นว่าให้รู้ไว้ว่ามันเป็นเรื่องของ โลกของความสัมพันธ์แล้วกันต้องระมัดระวังส่วนมากมันจะโรคประสาทมากกว่าเลยเนี่ยคือศุกร์กับเสาร์เนี่ยคือมันไม่ถูกมันคู่เผาเขาคู่ผิดหวังนะครับมันก็ทำให้เราคิดมากปวดใจ ซะมากกว่านะครับที่จะเป็นโรคอื่นๆนะครับแต่ก็ระมัดระวังเอาไว้เรื่องของการติดต่อความสัมพันธ์กันเนี่ยนะครับต่อไปเรื่องของ โชคลาภ โชคลาภของเราคือ ดาวอังคารมาอยู่เรือนการเงินก็ดีแต่เดือนดีเดือนนี้นะเดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะถอยหลังเรือนตนุนะครับแต่ยังโชคดีที่ถอยหลังในเรือนที่ดีก็ยังไม่หลายมากแต่เดี๋ยวรอฟังเดือนหน้าแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแต่เดือนนี้ดีมากลาภะกดุมภะได้โชคลาภเป็นเงิน แต่เป็นนิดแปลว่าอาจจะมีความได้แบบไม่ชอบมาพากลแบบแปลกๆนะครับได้แบบไม่ได้ตั้งใจจะพัดจะผุอยู่ดีได้ อะไรอย่างนี้นะครับ ได้แบบไม่คาดหวังอ่ะแต่อยู่ดีได้นั่นแหละประมาณนั้นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ